Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายบ้านสองชั้นหลังใหญ่ค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางวา ตั้งอยู่หมู่ สิบสอง ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ด้านหน้าจะกว้างอยู่ สิบสาม เมตร ติดกับถนนทางหลวงชนบทเป็นทางลาดยางสองเลนกว้างๆ หันหน้าออกทางทิศเหนือ ส่วนด้านท้ายของที่ดินก็จะมีคลองน้ำสาธารณะค่ะ ภายในที่ดินมีบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลัง ด้านล่างเป็นปูนนะคะ ส่วนด้านบนเป็นไม้เนื้อแข็งพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร บ้านจะตั้งอยู่ในชุมชนหมู่บ้านขนาดใหญ่ จะมีรั้วอยู่ทั้งหมดสองด้าน ด้านขวามือแล้วก็ด้านหน้าค่ะ ไฟฟ้าประปาพร้อมใช้งาน บ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบสไตล์คล้ายๆกับล้านนานะคะ เป็นบ้านสไตล์ภาคเหนือ เป็นบ้านไม้เนื้อแข็งหลายชนิดค่ะ บ้านหลังนี้สร้างมาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ปีด้วยกัน ตอนนี้ให้คนเช่าอยู่นะคะ บริเวณด้านหลังบ้านยังมีพื้นที่ให้เราได้ทำสวนอีกกว้างขวางเลยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายจะเป็นคลองน้ำ
Premium Beat dot com.
เข้าไปในบ้านก็จะเป็นโถงกว้างๆเลย แล้วก็มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีห้องครัวที่ต่อยื่นออกไปอีกนะคะ มีทั้งครัวไทยแล้วก็ครัวยุโรปด้วยกัน
Premium Beat dot com.
ส่วนของชั้นสองจะมีสองห้องนอน ด้านหลังบ้านยังมีระเบียงขนาดใหญ่กว้างขวาง ชั้นบนจะเป็นไม้นะคะ แล้วก็ขัดเงาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ระเบียงด้านหลังบ้านกว้างขวางเลยค่ะ แล้วก็ลมโชยเย็นมากสำหรับด้านหลังบ้านของบ้านหลังนี้ แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับห้องน้ำหนึ่งห้อง ทั้งหมดนี้นะคะ เจ้าของเสนอขายในราคา สองล้านเก้าแสน บาท ราคาสามารถพูดคุยต่อรองตรงกับเจ้าของ จุดเด่นของบ้านหลังนี้ก็คือตั้งอยู่ในชุมชนหมู่บ้านขนาดใหญ่ ใกล้ตลาดร้านค้าร้านสะดวกซื้อชื่อดังหลายแห่ง ห่างจากโรงพยาบาลและศูนย์ราชการประจำจังหวัดเพียง สิบห้า กิโลเมตร ได้ทั้งบ้านหลังใหญ่แล้วก็เนื้อที่ก็ยังเยอะพอสมควรเลยค่ะ เกือบเกือบหนึ่งไร่ สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยนะคะ
Premium Beat dot com.